เอาละหลังจากไปหาหมอที่เปาโลเกษตรนะครับผมก็ เข้าห้องฉุกเฉินเลยนะเพราะเขาเห็นว่าอาการปากเบี้ยวคล้ายกับโรคสโตรกนะถ้าสโตรกนี่คืออาการของโรคที่ เกี่ยวกับหลอดเลือดสมองตีบอะไรเงี้ยมันก็อันตรายนะครับแต่ทีนี้พอหมอตรวจเช็คแล้วเป็นโรคของ Bell's palsy หรือว่า facial palsy นะฮะ ตามคาดนะฮะก็คือ หนึ่งก็คือน้ำหนักขึ้นฉับพลันนะฮะ อ้วนนั่นแหละนะก็เกี่ยวนะครับแล้วก็ ช่วงปีใหม่เนี่ยเขาก็ถามว่าฉลองหนักไหม 7-8 วันที่ผ่านมาบอกหนักมากครับผม <laughs> นี่แหละนะก็ฝากเตือนนะครับพี่ๆน้องๆนะครับก็ พักผ่อนด้วยนะฮะฉลองหนัก ไปก็ไม่ดีเพราะว่าร่างกายคนเราเนี่ยจะมี ปลายประสาทเส้นที่7แถวๆเนี้ยแถวๆหลังหูเนี่ยนะฮะแถวๆหูเนี่ยนะฮะ ที่มันจะมี การต่อสู้กับเชื้อตัวหนึ่งก็คือเชื้อของ เชื้อเริมถ้าพูดตรงๆคือมันเชื้อเริมหรือว่าเชื้องูสวัสด์มันเป็นเชื้อตัวเดียวกันนะครับ ตัวเนี้ยพอร่างกายมันอ่อนแอปุ๊บไอเซลล์ตรงเนี้ยที่มันเคย ต่อสู้กับเชื้อโรคได้เนี่ยมันก็สู้ไม่ได้ มันก็ทำให้ไปเกาะกินปลายประสาทเส้นที่7แถวๆนี้เนี่ยที่ควบคุมใบหน้านะทำให้มันก็นี่แหละฮะ เขาบอกว่ามีหลายสาเหตุแต่ว่าหลายๆสาเหตุที่บอกก็คือ1พักผ่อนน้อยเหล้า เบียร์แล้วก็โรคอ้วนนะฮะ ก็เนี่ยพูดไม่ชัดนะฮะแต่ว่าต้องพยายาม เขาบอกว่าน่าจะมี3 เดือน4 เดือนนะกว่าจะหาย ถึงแม้จะกินยาตามหมอบอกหรือ 20% คือไม่หายเลยนะฮะก็จะต้องสงสัยจะต้องปรับชีวิตประจำวันให้อยู่กับมันให้ได้ <laughs> นะโควิดไม่กลัวนะกลัว Bell's palsy เนี่ยโหแย่เลย นะครับ พูดไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวดูก่อนเรื่องจัดรายการจะได้จัดไหมถ้าไม่จัดก็นี่แหละครับตามอาการแต่ถ้าจัดรายการก็จะพยายามพูดให้มันชัดแล้วกันนะครับ โอเคครับ